สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องผู้พอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะที่นี่ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ทางตอนเหนือ มาดามหน่อยมาเที่ยวกับรถบ้านเรามาถึงแล้วค่ะแคมปิ้งแห่งที่สองหลังจากที่พักเมื่อคืน อยู่ระหว่างทางแล้วก็ บุ๊กมาต่างทางตามอินเทอร์เน็ตค่ะเราก็มาได้ที่โอ้ถือว่าบรรยากาศเยี่ยมเลยเรามาพักที่นี่น่าจะสองหรือสามคืนเพราะว่ามีที่ตกปลานี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ามีตกปลาเอาบรรยากาศมาให้ดู นี่ค่ะคาราวานเรามา ตรงนี้ข้างบน ก็เป็น โรงแรม เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบ้านพักเป็นหลังๆนะคะข้างบนถ้าคนมีรถบ้านก็จะจอดต่างหากแล้วก็เสียค่ารถบ้าน เนี่ยค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดูอันนี้ก็คือห้องน้ำห้องส้วมครัวกลาง ห้องซักผ้า อยู่ในตึกนี้ค่ะ ทั้งหมดเลยแล้วก็ รถเราก็จอดอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ลึกเรียงเข้าไปข้างในเป็นที่จอดรถ เราได้ที่จอดติดทะเลเลยอันนั้นก็คือเป็นโรงแรมเป็นห้องห้องพักห้องเช่าของโรงแรมนะคะ บรรยากาศ เอามาให้ดูเรามาถึงแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีที่นี่ก็คือจะดีอีกอย่าง เพราะว่าเขามีที่ทำปลาจะมีการเช่าเรือแล้วก็มาทำปลาที่นี่ค่ะ เขามีสถานที่เป็นสแตนเลส นี่ค่ะ เป็นสแตนเลส แล้วก็มาทำปลาตรงนี้ แล้วก็จะมีที่ล้างตรงนี้ เตรียมพร้อม แล้วก็ห้องข้างในก็จะเป็นห้อง ฮัลโหล
You make me a photo?
ยะ อ๋อโอเค Vänta lite jag kan göra. Oh, du har mycket fisk.
Ja.
โอ้ โอ้นี่ไงพี่น้องพี่น้องคะเพิ่นไปตกมาเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่ ปุ้ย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  คนต่างชาติ อ่า อืม เดี๋ยวนะคะพี่น้องค่ะ Vänta lite โอเคเรามาดูตรงนี้นิดนึง เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นห้อง สำหรับมาปิ้งมาย่างตรงนี้ อันนี้คือเครื่องปิ้งย่างส่วนกลาง ที่มาก่อไฟปิ้งย่างข้างในก็จะเป็นห้องนั่งปาร์ตี้กันข้างในสมมติว่ามีหิมะลงหรือมีฝนตกอะไรยังไงนะคะก็จะมีตรงนี้มีฐานให้ด้วย ก็จะมาปิ้งย่างตรงนี้ก็เป็นห้องห้องหนึ่งเหมือนกัน ท่านย่า ช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อย แม่แม่ถ่ายวิดีโออยู่แม่ยังไม่เสร็จเพื่อนจะถ่ายรูป Min dotter kan hjälpa ตรงนี้ก็จะมีลงเรือค่ะพี่น้อง เราจอดรถตรงนี้นั่นพ่อใหญ่เรากำลัง เอ่อกำลังเอาเบ็ดออกมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่เรามาตามที่นี่นอร์เวย์ทางภาคเหนือ แล้วก็เรามาตาม เรามาตามทางอินเทอร์เน็ตสมัครเช็คเข้ามาจอง book เข้ามาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเราได้ที่จอดอย่างสวยเลยแล้วก็ตรงนี้ค่ะมีเรือเช่า มีเรือเช่าออกไปตกปลาที่ให้เห็นตะกี้ค่ะเขาออกไปตกปลาได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเราจะไปลองดูค่ะ นี่ค่ะเราเพิ่งมาถึงเวลานี้เที่ยงค่ะเที่ยง เราอยู่ประเทศนอร์เวย์ทางตอนเหนือแล้วก็จะมีการ เอ่อออกไปตกปลา เช่าเรือ พาไปดูค่ะ เช่าเรือออกไปตกปลา ไม่แน่ใจว่าไปแต่มาดามหน่อยกลัวเรือเมาเรือ ก็คงจะไม่ได้ออกไปเพื่อนจะออกไปกันเองหรือเปล่า เราก็รอกินอย่างเดียวทะเลน้ำลึก น้ำใสค่ะพี่น้องค่ะ ใสมากๆเลย ทะเลน้ำใสไม่แน่ใจว่ามีหอยหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปจอบหอยเพื่อนก็จอดรถเรียงรายไปยาวเฟ้ยเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เป็นแคมปิ้งก็ถือว่าบรรยากาศวิวทิวทัศน์ถือว่าโอเคนะคะ ในการมาแคมปิ้งแห่งที่สองแต่ไกลมากเหมือนกันขับรถมาเป็นพันกิโลทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์ เขาก็จะมีแบบนี้ค่ะถ้าเราถ่ายจาก น้ำตรงนี้ก็จะมีแบบนี้ รถเราจอดคันแรกที่นี่ คาราวานรถบ้านมาจอดกันเต็มค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าน่าจะบอกว่าบรรยากาศดีเพราะเรา บุ๊กมาทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะพี่น้องนะเอามาให้เบิง โอ้ถือว่าสุดยอดเลย แล้วก็นั่น เดี๋ยวจะพาไปดูปลา เพิ่นมีการทำปลาเพิ่นได้ปลามาบักหลาย นี่ก็คือเรือเห็นบอกว่า เช่าเรือไม่แน่ใจเท่าไหร่มีตั้งหลายลำ จอดอยู่ตรงนี้เช่าเรือตกปลา เออน่าจะเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เป็นเรือนั่งข้างในนี่ แล้วก็ขับเรือออกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นน่ะนะคะ เราเพิ่งมาถึง แต่ข้างล่างซองเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใสมองเห็น ขาวๆนั่นน่ะเป็นหอย หรือเปล่าเขาบอกว่ามีกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะมากมาย เรามาดูตรงนี้ นะคะ นั่นน่ะเขาเจ้า เขาเจ้าทำปลา ค่ะพี่น้องคะเขาเจ้าไปตกปลา แล้วก็เขาเจ้าก็ทำปลาตรงนั้นน่ะตามที่มาดามหน่อยถ่ายให้ดูนั่นนะคะ นั่นน่ะก็ได้ปลามีตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆ เวลาเที่ยงพอมาถึงแล้วก็จะวันนี้จะตำส้มตำเมื่อวานก็ตำส้มตำค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีแต่ที่นี่บรรยากาศดีกว่าเพราะมันติดทะเล บรรยากาศดีดี นี่ค่ะเอามาให้ดู บรรยากาศริมเลสุดยอดเลย อืม อืม นะค่ะเรามาดูนี่ไงอันนี้คือข้างบน ก็จะเป็น โรงแรม เป็นห้อง เป็นรีสอร์ทบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำห้องห้อง ไว้ นะอันนี้เพื่อนก็กำลังจะกลับ แล้วเราก็เข้ามาพอดี นี่เพื่อนเอาเรือกลับ แล้วก็มีรถหลายคัน อันนี้ก็คือโรงแรม แต่ละห้องแต่ละห้อง แล้วก็รถจอด อยู่ตรงนี้แล้วเราก็จอดคันแรกที่นี่ เดี๋ยวก็จะถึงเวลากินกัน โอเคนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตอนท้ายของปลา เพื่อนไปตกมา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูตรงนี้ โอ้ โอ้มีไข่ด้วย โอ้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นได้มา ปลาชื่ออะไรไม่รู้ ค่ะ
Na, der hat ja schöne Arbeit gemacht, der Seelachs, ne?
Ja,
Der ist in Sonne dran hat.
der ist schön, ja.
Ja,
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องค่ะ
kann man kämpfen.
Deswegen sind wir hier. Die kleinere macht auch Spaß, aber so eine ist.
ความยาวเป็น เม็ดผลมั้งนี่ความยาวเป็นเม็ดหมุนมั้ง กิโลไม่รู้ว่าเท่าไหร่โอเคนะคะ
Ja.
Naja, also wenn du Vorfach, fünfer Vorfach hast und hast voll Makrele, hast du auch, auch deine Arbeit.
อันนะ เนี่ย โอเคค่ะพี่น้องค่ะเอามาให้ดูขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆช่วงนี้ที่นี่นอร์เวย์ตอนเหนือสวัสดีนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ